จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Goldentermgame บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม ยู ซี เกม พับ จี Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Goldentermgame มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Goldentermgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะอันโยก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ AGGOD นะครับ แล้วก็มีแขกรับเชิญครับก็คือ
อาร์ตครับผม
แล้วก็
เก้าครับ
โอเค วันนี้เราอ่ะชายฉกรรจ์สามคนเนี่ยก็ได้ทำการกลับมาเล่นเกม Minecraft กันอีกครั้งครับ เป็นเกมสมัยเด็กที่ผมเล่นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับอืมโอเคยังไง นี่ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็จะให้น้องทำนะครับ เพราะเราทำไม่เป็น <laughs> มา เดี๋ยวเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราจะมีในวันนี้ก็คือการตัดไม้ทำลายป่า มาเริ่มเลย เอ้ย แล้วเราเกิดตรงไหนอะเมื่อกี้
เมื่อกี้
อ่า
ตรงด้านล่าง
ข้าง
เป็นวันแรกนะครับ ที่เราจะทำการเอาชีวิตรอด
เราควรเก็บหน้าจอไหม
เฮ้ย วันแรกเราเอาชีวิตรอดเนี่ย เราสร้างบ้านเลยปะ
เฮียรีบจังวะพี่
เอาได้เนี่ย ก็พากันตัดต้นไม้ แล้วคาบของไงเนี่ย คาบไงอ่ะ เอาโอ้ย
โอ้ยังกูรู้พิกัด
สวย
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งปั๊บอะไรอ่ะ ไป
พิกัด
วิ่งวิ่งวิ่งไป ตรงไปเลยตรงไปเลยเอ้ยฆ่าแกะก่อนฆ่าแกะก่อน
แกะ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 
แกะดำอ่ะ
โอ้ย ยังลูกอยู่เลย
อยากจะไปฆ่ามันอีก
ยังจะไม่ฆ่าดิ
ไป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 เก็บ sugar cane ครับ
มันไม่ตอบเฮ้ย เก็บเก็บเก็บเออ
เฮ้ยเบอร์รี่เบอร์รี่
เก็บ sugar cane เฮ้ย เก็บบุรี่บุรี่
เอ้ยเอ้ยจะตายเอ้าเอ้าเอ้า
ตัวอะไรตัวอะไร
โดนโดนไอ้เบอร์รี่ตี
ฮะ ใช่เหรอ
ใช่พี่มันเป็นพิษอะ
เออลองลองเหยียบดิ
แต่มันกินได้นะ
ใช่เหรอ อุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตาย
ไอ้หาเรื่องไม่โดนเสียเลือดไปทำเพื่ออะไรวะ
ก็อาร์ตมึงหลอกพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
มันมี
โอ้ต้นน้อยๆก็โดน
เอ้ยต้นน้อยๆก็เอา
ต้นน้อยๆมันก็เอาเหรอเฮ้ยไม่แล้วเก็บ
เออนึกว่าโดนอะไร
เก็บอันนี้ใบยังใบอันเนี้ย
ใบทอง
ไปทำ
ไม่ใช่ ใบไม้ไผ่เนี่ย ใบทอง โอ้ยจะบ้า
ยังกูรู้พิกัด
เฮ้ยวิ่งหาที่นี้เร็วๆมันจะมืดแล้ว หรือเปล่าว่ามันจะมืดกี่โมงไม่รู้
มีไฟ
กาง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 
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอันนี้ลุง
เฮ้ยเล็ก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 
ลุงอาร์ตเจอเจอหินเจอเหล็กเจออะไรไม่รู้เต็มเลย
โอ้ยโอ้ย ตรงนี้โอเคอยู่นะเนี่ย ได้เหรอเนี่ย เราคืนแรกเราอยู่ไหนดีวะ ตรงนี้ดีกว่าไหม
อยู่ในใจเธอเสมอ
เฮ้ย มันมีถ้ำด้วยนะเว้ยเนี่ย อัด มันมีถ้ำเข้าไปด้วยวะจะ
ยาฮูอุ้ยวันแรกเจอเหล็กเลย
เฮ้ยอันนี้คืออะไรอะ ลาวาเหรอ เนี่ยที่มันน้ำมัน
ไอฟองอากาศเราสามารถหายใจได้
อ๋อ
อืมลงไปขุดเลย
เฮ้ยน้องมันจะมืดแล้วน้อง
เฮ้ยหาที่ด่วนเลย
น้องน้องน้องมัน ไปไหนน้อง
เฮ้ยขอมีใครมีไม้สดบ้าง
เฮ้ยสวยสวยอาร์ตดีดีดีเฮ้ยอาร์ตสองร้อยชัวร์ เฮ้ยเราอยู่นี่แหละเราอยู่ในถ้ำนี่แหละ
เฮ้ยแป๊บนึง ขุดผมเลย
ขุดขุดขุดดิขุดดิ เฮ้ยมันจะมืดแล้วน้อง หมดฮาร์ดน้องไม่อยากตายไปเกิดใหม่ <laughs> ไม่เกิดไหนไม่รู้นะมึง พี่มีขนแกะสองอันน้องชาย
เฮ้ยโดน
เฮ้ยน้องชายพี่มันจะมืดแล้วเฮ้ยใครชนกูกูจะตกน้อง
วิบวิบวับวับ
สู้ชอ โอ้ยไม่เล่นไหมครับนานอ่ะมันเล่นยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้รูนี่นะรูนี่มันจะทำเราตายกันหมดเฮ้ยมันมีตัวอะไรไม่รู้ว่ายน้ำมา
เล่นแบบ
เอาดี
ไอ
เฮ้ยน่าเฮ้ย เอ็น พี ซี
ซอมบี้เหรอ
ซอมบี้เอ็น
เออ
พี ซีแปลว่าหมู่บ้านน่าอยู่แถวนั้นแหละ
ซอมบี้เอ็น พี ซี ใช่หรอ
skeleton ระวัง
อืมเราก็อยู่แบบนี้ตลอดไป
ไม่เอามันโคตรอุดอู้เลยเหี้ย
อุดอู้
เฮ้ยเราลองเข้าไปข้างในเรื่อยๆดิมันจะเป็นยังไงวะ
เอ้ย
เฮ้ยมัน
เฮ้ยด้านล่างมีอันนี้ไบโอเอ้ยเป็นอันนั้นอะ
ไบโอใหม่
อะไรลึกไปเรื่อยเหรอ
เฮ้ยเอ้า
เอ้า ใครอะ
เหี้ยไม่ทันทำเหี้ยเลย
ไอ้อา
ตาย เอ้า
ไอ้อา ไอ้
อุ้ย
ด้านล่างนี่มีไบโอไหม เออคนกำลังจะตามไป อาร์ตวิ่งมาพิกัดสองเข้า
รู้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 พิกัดอยู่รู้พิกัด
เออแล้ว
อยากกู
พิกัด กูจะบ้า อาร์ตทำไงตกไปวะน้อง
อุ้ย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 สวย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 มีน้ำ
โอ้โห creeper
พี่ชายลงมาได้พี่ชายลงมาได้
เฮ้ยพี่ยังไม่ลงพี่ยังไม่ลง
เดี๋ยวผมรู้พิกัดนะพี่
เฮ้ยไอ้ก้าวลงไปเก็บของมึงหมดเลย
เออก้าวมันคนเหลี่ยม
ก้าวโอ้ยเอาของคืนด้วยนุ้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมเออผมคืนผมคืนผมมาขุดเหล็กเฉย
ก้าวมันเหลี่ยมจัดเลย
ๆวิบวิบปุ๊บปุ๊บ
ไม่ถ้าซอมบี้มันยังไม่เห็นเรามันจะสามารถตีประตูได้ไหม
ไม่ไม่แล้วมันจะตีทำไมพี่ถ้ามันไม่เห็นเรา
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เอามาดิเอ้ยเอาดิวะ monster ตัวแรกที่ผมฆ่าทุกคน
เฮ้ยพี่น้องเปิดเต็มเต็มถ้ำผมลากซอมบี้มาหาด้วยพี่
อ้าว ไม่จะบอกนะว่าที่มันอยู่ในน้ำอ่ะ
ไม่แน่ใจ
ในน้ำมันคือตัวอะไรอ่ะ
ไอ้บังมันเก็บของผมไว้ไหนแล้วพี่
ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะหาไม่ที
สาร โอ้มันตีผมตายมันไม่เอาอะไรไปเลยนอกจากท็อต
มองไม่เห็นอะไรละ ขุดอะไรอยู่เนี่ย
อุ้ย
ว้ายอะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ยพี่
มันมาแล้วน้องปิดเลย
ไปเลย
อ๋อมันมีถ้ำอยู่ข้างบนอีกโอ้ขุดไปเจอถ้ำเออแจ็คพอตเออใครเลี้ยงอะไรเนี่ย
ใช่
กูตาย เดี๋ยวกูตาย
ผมปลูกไว้เฉย
แล้วปลูกไว้ทำไมตรงนี้
ปลูกปลูกไว้กิน
ปลูกไว้กินไหมหรอ
ไม่รู้เลย ให้พี่แกลากไอ้นั้นมาเลย
จะบอกว่าซอมบี้มัน มา มาดิ ลงมาดิ แน่จริงก็ลงมา มีขาปะ
มาแล้ว
มีขาปะล่ะ มาดิ เฮ้ยมันไม่ลงมา เรียบร้อย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
พี่กำลังอยู่ตรงช่องแคบมะละกาที่ข้างบนแม่งมันมีรู
อุ้ยไม่รู้แล้วทำอะไรดี เบ็ดตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
ดีนะไม่ช็อกตายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยแจ็คพอตกูเจอแจ็คพอตน้อง
อะไรพี่
มันมาแล้ว
<laughs> มาวะ
น้องกูเกือบอีกแล้ว ไอ้เก้า
หมดเลยพี่ชาย
ลบเท่าไหร่แล้วลบสามร้อยฮะ
เฮ้ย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  ไปเหี้ยมาอยู่ด้วยกันเลยเหี้ย
อ๋ อวิ่งมาวิ่งมาใช่ทางนี้ปะใช่ทางที่วิ่งมาขวา
ใช่ใช่พี่ ผมบอกแล้วผม
โอ
ยังยังก้าวรู้ที่การ
้
อุ้ยอุ้ยว้าวว้าว
นี่ครับบ้านเรามีระบบน้ำ ก้าวพี่ได้ยินเสียงมัน
มีสีนั่นด้วยนะพี่ สเกลิตัน
เฮ้ยมันวิ่งลงมาใส่พี่มันหายไปไหนนะวะ
มันโผล่มาจากไหนไม่รู้ แล้วพี่ไปวิ่งไปอยู่ไปอยู่ตรงไหนพี่ถึงเจอมันอะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ยังไง ขอหน่อยดิมาอีกสักรอบดิมันเอามีดพี่ไปน้อง มันจะดาบพี่ไปมานี่ รู้พิกัดเหรอ
สู้ๆไว้ใช่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหแทงอุ้ยมันตีพี่ทีเดียวพี่เกือบตายน้อง เฮ้ยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้
ไอ้ไอ้ลูกผีพาย
ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยช่วยด้วย
พี่โดนลูก
เอาโอ้โหเอากูอีกแล้ว
ไอ้แม่งโดนลูกผีพายฆ่าจบแล้ว
ไอ้ เฮ้ยมันมันโหดจังวะดีมันก็ทิ้งอะไรอะทิ้งของอะ เราเรายังทำอะไรไม่สำเร็จกันเลยนะครับ เอาแล้วยังฆ่าตัวนั้นไปยัง
ตัวไหนครับพี่
<laughs> อย่าบอกว่ามันโลดแล่นอยู่
มันยังอยู่เลย
เฮ้ยมันยังอยู่โอ้โห
มันวิ่งขึ้นมาแล้วของกระจายเลย
โอ้มันเอามีดฟันกู ตอนแรกมันถึงพี่แอ๊กโอ้
เอาไว้
ตอน
เฮ้ยชีวิต มีอะไรลำบากกว่านี้ไหม
ไอ้ก้าวตอนแรกมันถือ pickaxe แล้วตอนนี้มันถือดาบอีกแล้ว ก้าวตีมันให้ตายดิ
เอ้าเอ้าโดนอะไรตายอ่ะ
โดนมันดิมีดโคตรแรงมันตีสองทีตายอ่ะมันเอามีดพี่ไปใช้อ่ะไงวะแป๊บนึง
อยู่ไหนวะมาดิ
มาดิ
มาดิ มาดิ มาดิ
เออ
มาดิ
ตายดิแม่ง
อ๋อ อุลตร้าแมน โอ้ยเฮียเฮีย
มันถือเห็ดพี่ไปด้วยนะประเด็น ไม่ไหวแล้วถือเห็ดฮากะ คิงแพ้น้ำมันก็ฮารุเอ้า
ไม่ไงไม่คิงแพ้น้ำมันก็
แต่ว่าเปลี่ยนที่ พอแล้วอเวนเจอร์อเวนเจอร์รวมตัว
เอาเวนเจอร์รวมตัว
ไอ้ไปอยู่แล้วไอ้เหี้ยไบโอมเนี่ยแม่งอยู่ยากจัดเลยเปลี่ยนไบโอมอุ้ยเจอแกะสามตัว
เหี้ยไป พี่ชายพี่อยู่ไหนเนี่ย
แป๊บนึงพี่ขอเก็บแกะก่อน คืนนี้จะได้มีเตียง ลงตัวเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วลงตัวที่เดิมลงตัวที่เดิมอาร์ตตามมา
เฮ้ยผมเจอพี่แล้วผมเจอพี่แล้ว ผมเก้า
เนี่ย
นี่นี่นี่อยู่นี่
โหมันจะ โหวิ่งไวขนาดนี้ ไม่ต้องเดินช้าๆหรอวะ
ไม่ต้อง ฆ่าแม่งทิ้งเลย
โอ้ยอย่า อาร์ตหมามันจะกินหมาพี่ ก้าวมันจะกินหมาพี่เอ้า
อะไรนะพี่หมาหมาดำเนี่ยนะ
โอ้ยหมาดำจะกินหมาพี่เอ้า
อุ้ยตรงนี้แม่งถ้ำเหมือนกัน
เอาหมาพี่ตาย หมาดำมันดุจังวะ เฮ้ยอย่าบอกนะ
อะไรพี่
จะมืดอีกแล้ว
เฮ้ยจะมืดแล้ว
น้อง เก้าวันนี้
พี่ชาย
บ้านต้นไม้
เฮ้ยกระต่ายเหี้ยหัวใจเหลือครึ่งหลอดพี่
บ้านต้นไม้เก้าดวนดวนดวนไอ้เก้าทำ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 อะไรสักอย่างไอ้เก้า
เอ้ยผม พี่พี่ขุดดิขุด
เก้าทำอะไรสักอย่าง
พี่ขุด
ขุดลงเอ็งขุดลงไปดิลงไป
ขุดอยู่ขุดอยู่ขุดอยู่
ลงลงลงไว้ไว้
พี่ปิดปิดด้านบนเลยปิดด้านบนเลยปิดด้านบนเลย
ไว้ ปิดด้านบนยังไงไม่มีบล็อกหาสักอันเลย
ด่วนเลยด่วนเลยด่วนจีมันนีจ๋าเลยเหี้ยแม่งมืดแล้ว
หาอะไรกันวะ
อาร์ตแม่งไม่อยู่
เฮ้ยแล้วไปอยู่ไหนกันเนี่ย
เอาแล้วมองไม่เห็น
เอ้ยผมผมมีอันนั้นอยู่
มีไร
มีไม้มีไม้ดิบกูไม่มีกู
มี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 
สวยๆพี่พี่พี่โยนไม้ให้ผมสักอันหนึ่ง
เออไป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 โยนยังไงวะ เออ เออเอา
ไม่ไม่ไม่อยู่ด้านนอกก็ได้
ย่างย่างย่างของแม่งเอ้ยนี่ไงสว่างแล้ว
กดค้างไว้
ได้ละอ่าดี
โยนมาเลยพี่ชาย
ไม่โยน
อันนี้ไปไหนกันเนี่ย
โอ้พี่หัวใจดูหัวใจผม พี่ห้ามกดผิดเด็ดขาดเลยนะพี่
เก้าพี่เปิดกด
อย่าอย่าดูหัวใจ
<laughs> หัวใจเหลือง
อันนี้อยู่ไหนกันเนี่ย
อยู่ในถ้ำ
พี่ พี่ทำอาร์ตมาดิ อาร์ตแบบวางละ
เยี่ยม จะพี่อาร์ตกระจอย
มันมีซอมบี้เว้ยมันไม่สามารถนอนได้เว้ย
พี่ก็ขยับเลย
ขยับเลยอ่ะเราต้องไปฆ่าซอมบี้ข้างบนเราถึงจะนอนได้
อย่า นะอย่าขึ้นไปนะ
ไออาร์ต จะดูว่ามันรู้พิกัดหรือเปล่า
นี่รู้พิกัดอะไรไอ้เปอร์ลงมา
ไม่จะดูไม่จะดูจะดูว่ามัน <laughs> ให้ดูไม่ผิด
ไอ้ปิดดี
เพื่อพี่อาร์ตลงมาอันนี้รู้ว่าพี่อาร์ตลงมามันมันซอมบี้ไม่ฉลาดขนาดมันเดินลงทาง
รู้พิกัดรู้พิกัด
เอ็งรู้พิกัดได้ไงวะกูยังไม่ได้บอกเลย เฮ้ย เก้า
ครับเฮ้ย
เฮ้ยอะไรเนี่ย
พี่อยู่ไหนวะเนี่ย
ก้าวลงมาดิ ลงไปดีไหมวะ
เฮ้ยเสียงแล้วอะ เฮ้ยพี่พี่ด้านบนมัน เชื่อมกับพื้นดินแล้วเปล่า
เฮ้ยก้าวมันลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเว้ย
เฮ้ย
อะไร
โอ้โห
ออกดิ
ยังไม่หมดวันเลยพี่ชาย
เจอละเจอละ
มาละมาละมา
ไหนว่ายังอ่านรู้พิกัด
ยังอารูพิกัด
เฮ้ยตีแม่งเลยมึงตอนกลางคืนมึงลอกเฮ้ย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 
ไฟลุกไอ้เหี้ย ร้อนแรงดังไฟเยอะ
อือมีพี่แอ๊กก็สู้เลยเว้ยเฮ้ยมันไม่ตายสักทีวะ
เออไป
นี่เห็ดนะ
เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเอ้ยตก
เห็ดแดง อุ้ยอาร์ตเอ้ยยังไปเอามาจากไหนวะน้อง
โต
เฮ้ย
เฮ้ยด้านหลังซอมบี้
เฮ้ยซอมบี้
เอ็งไปเอามาจากไหนเนี่ย
ร้อนแรงดังไฟเยอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอาร์ตไปเอามาจากไหนวะ
นี่นี่ดูมีลาวาด้วย <laughs> เก็บลาวาปะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่มันเกินไปแล้ว
ไปเอามาจากไหนวะ
โยนโยนโยนเทพ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยซุ่มซ้อม
ทู อ่าดูดูมีมีที่เอาไอ้ที่ตัดขนแกะ
เอ้ย
แล้วเอ็งไปเอามาจากไหนวะ
ไปเฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งเล่นอย่างนี้แม่ง
เฮ้ย ไปเอามาจากไหนวะแล้วดูพี่โอ้แล้วดูมันครบเซตแม่งมีกระบองกระบองมาเรียบร้อย
ไอ้เหี้ยแล้วกูยังโลนเลย
หมวกหมวกมีหมวกเกาะหมวกเกาะโอเคโอเคมาเลย แล้วการผจญภัยครั้งใหม่กำลังจะถือกำเนิดขึ้น
เฮ้ยโลมาดอลฟินเนี่ย นี่ใครก็ได้ขับให้ผมดิขับไปชิน
เออพี่พี่เดี๋ยวพี่ขับให้
เฮ้ยอันนี้มันเป็นถ้ำอะไรวะ
ขับยากนะเว้ยพี่
ง่ายง่าย
เอียงไปเอียงมาสรุปวนอยู่ที่เดิม
กูขับเองดีกว่าพี่เหี้ยกลัวไม่รอด
สรุปวนอยู่ที่เดิม
พี่ เฮ้ยรอกูด้วย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ อะไรมันออกมาจากน้ำวะ
เฮ้ยเฮ้ยผีทะเลผีทะเลผีทะเล
เฮ้ยอะไรออก เอาไว้เข้ามาดิ
พี่ก็ขับมาดิ
เข้ามาแล้ว
เฮ้ยโลมามันว่ายอะไร
ขึ้นมาดี อยู่ข้างมึงเนี่ยน้อง
ไหนวะพี่ เออขึ้นไปแล้ว
ยังอาร์ตไปแล้ว
อยากอาร์ตเป็นพิกัดอะ
ไปดูนะเหรอที่
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
โอ้ยนี่ครับ
ปราสาทใต้น้ำเหรอ
เออมันมันจะมีปราสาทใต้น้ำให้อย่างนี้
เรารู้ เฮ้ยใช่ปะใช่ปราสาทใต้น้ำเปล่า
เฮ้ยมันมันมี
เออนั่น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 เห็นไหม
เฮ้ยมันมีตัววะมันมี
จานจานจาน
อะไร
นี่นี่นี่
เฮ้ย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 
เฮ้ยวนวนวนเลย